เข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะครับทุกท่านนะ วันนี้ใครได้เม็ดเดียวนะครับเม็ดเดียวใครอยู่ในห้อง FC คงได้เนาะ วิ่งลูดนะครับทุกท่านเนาะ เล่นกับหัว60ได้90ด้วยนะครับทุกท่านนะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์นะครับใครจะเข้าห้องวีจิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับทุกท่านนะ จิ้มลิงก์ด้านล่างเข้าไปได้เลยนะครับเข้าห้อง VIP นะครับวันนี้ออยู่ในห้องพระนะครับไลฟ์สดอยู่ในห้องพระใครจะเอาเลขธูปนะครับเลขธูปตัวเดิมนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูไลฟ์สดตอนกลางวันเดี๋ยวอให้ดูนะครับเลขธูปนะ เลขธูปตัวเดิมนะครับเราไปได้นะครับกันนะรูดเลย ฝากกดแชร์ด้วยนะครับกดแชร์ก่อนนะ วันนี้อแจกเลขวิน นะครับเลขวินเอาไปเลยนะเพื่อนนะวันนี้นะ เอาเลขวิน3ตัวนะครับเพื่อนนะวิน3ตัวแล้วก็วินเลขชุดนะครับ4ตัวนะครับ วิน3ตัวนะเอาไปตัดเล่นนะครับ เอาไปตัดเล่นนะครับ เข้ามากันหรือยัง100แชร์100ท่านเร็วๆ100แชร์100ท่านนะครับเพื่อนนะเข้ามาเร็วๆเดี๋ยวเอาให้หน้าไลฟ์สดเลยนะครับทั้งเลขวิน นะครับ คนละ3แชร์นะครับคนละ3แชร์ แป๊บหนึ่งนะ1แชร์นะครับเพื่อนนะ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับคนละ3แชร์นะครับคนละ3แชร์ รอสมาชิกแป๊บหนึ่งนะครับรอ100แชร์นะครับรอ100แชร์100แชร์นะครับกันนะตอนนี้แค่3แชร์นะครับ ขอคนละ3แชร์ ใครจะเอาเลขวิน3ตัวใครจะเอาเลขวินใครจะเอาเลขชุด4ตัวจิ้มลิงก์เข้าห้องวีบอกว่ามาจากอภัยนะครับกันนะ มื้อนี้แหละครับพี่น้องสิแตก3ตัว เดี๋ยวให้เลขธูปด้วยนะครับใครที่ไม่ได้ดูไลฟ์สดตอนกลางวันนะครับ รอแชร์นะครับ100แชร์กดแชร์หน่อยเร็ว เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะครับทุกท่านนะ ไปใช้กันหมดเนาะพี่น้องเนาะ แชร์แล้วค่ะ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับพี่นุ่นสวัสดีพี่มารินีนะครับผม มาเร็วๆ ของเราโพย เต็มนะครับแตก2นอยนะครับทุกท่านนะ10กับ17นะ71นะครับเม็ดเดียวนะ71นะใครที่ตามอยู่นะครับขอให้ปังๆนะครับ ใครที่ตามปังแน่นอนนะครับทุกท่านนะ ของเราแตกทุกวันนะครับฮานอยแต่มันจะแตกที่ตัวเราเน้นไหมแค่นั้นนะครับทุกท่านนะ สวัสดีครับพี่อุษาสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาใหม่ขอคนละ3แชร์ครับ มื้อนี้เอาเลขสุดไปน้ำเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวอให้เลยนะครับทุกท่านนะถ้าใคร ไม่ได้เข้าห้องวี รอกันหน่อยเด้อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับพี่น้อง แป๊บหนึ่งนะทุกท่านนะแป๊บหนึ่งนะ เลขธูป นะครับใครจะเล่นเลขธูปเลขธูปก็สวยนะทุกท่านนะ เลขธูปใครวิ่งฮานอยนะครับรวยเลยนะครับเพื่อนนะเมื่อวานนี้แตก3หน่อยวันนี้มาแล้วนะครับเพื่อนนะมา7แล้วนะครับเพื่อนนะ รอดูจะมา VIP ไหมครับเพื่อนนะ อาจารย์เอา4ตัว เดี๋ยวอให้นะครับมันมีอยู่2ชุดนะครับชุด4ตัวนะครับทุกท่านนะแต่อลงเป็นสายด่วนแค่ชุดเดียวนะครับเดี๋ยวอจะให้2ชุดลองไปวิน ลองเอาไปเล่นเลขชุดดูนะครับทุกท่านนะ ให้มาเด้อพี่น้องงวดที่แล้วเสียดายอยู่ครับพี่น้องจับเลขบ่เหมือน แค่2ตัวนะครับอไม่ได้เอาเข้ามาวินไม่งั้นแตก3ตัวนะครับทุกท่านนะในสูตรนะ230ใครที่ดูอยู่นะครับทุกท่านนะขอคนละ3แชร์นะครับ เร็วๆพี่น้องแชร์ซอยนะ100แชร์เร็วๆ ปวดขาปวดขาเร็วๆยืนไล่สดด้วยนี่ <laughs> พอดีออมาทำงานอยู่ในห้องพระพอดีนะครับอยู่ในห้องพระพอดีนะครับเพื่อนนะ เดี๋ยวอให้เลขวิน นะครับ เอาวินไปเลยนะเพื่อนนะวินนะ เลขวินแล้วก็เลขแยกแล้วนะครับเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับเพื่อนนะ ตอนนี้19แชร์ ขอ100แชร์เร็วๆ100แชร์100คนดูเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะครับมาเร็วๆมาเร็วๆ ตอนนี้เราไปกี่นาทีแล้วนะครับทุกท่านนะ กี่นาที9แชร์ขอบพระคุณครับตอนนี้30แชร์นะครับ30แชร์ขอบพระคุณมากครับ ใครรอไม่ได้ไม่เป็นไรครับ บ่เอาบ่เป็นยังครับพี่น้อง นะครับ ไม่เอาไม่เป็นไรไม่ตามไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเอาให้เป็นแนวทางนะครับเพื่อนนะ เราไลฟ์เสร็จเราลบทันทีเนาะ แป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนนะ32แชร์ขอบพระคุณมากครับมาเร็วๆ16ท่านนะครับเพื่อนนะมา100ท่านเร็วๆ วันนี้อจะให้คนที่ตามเท่านั้นนะครับใครที่เข้ามาดูไลฟ์สดก็ขอให้ปังๆนะครับเพื่อนนะ ขอให้แตกเลขสุดเด้อพี่น้องเด้อ เอาเงินแสนเนาะ เอาดูก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ มาครับเข้ามาเร็วๆใครจะเอา มานะ นี่คือเลขธูปที่อจุดนะครับเลขสวยนะเพื่อนนะ นี่คือเลขธูปที่อจุดนะครับ ใครจะเอาใครพร้อมแล้วใครพร้อมที่จะไปลาวต่อกด1มานะครับ นอยพี่นอยวีนะครับนอยวี นะครับนอยวี อเล่นไป7กับ2นะครับ7กับ2นะวิ่งลูดนะครับเพื่อนนะขอให้มานะครับ เล่น7กับ2นะ กด1มานะครับเราจะเข้าห้อง V กัน นะครับ พาเข้าห้อง V จิ้มลิงก์ด้านล่างนะเพื่อนนะใครที่อยู่แล้วก็ขอให้ปังๆนะครับอย่าออกเด้อพี่น้องเด้อ จิ้มลิงก์แล้วเปิดไลน์นะครับใครมีไลน์เข้าได้หมดนะครับบอกว่ามาจากอภัยนะครับ ให้บอกว่ามาจากอภัยนะเพื่อนนะพิมพ์ในห้องนี้เข้าไปซื้อได้เลยบาทละ96นะครับ3ตัว750ตัวโต๊ด125นะครับเพื่อนนะ ทุกไลฟ์ทุกอขึ้นไลฟ์อจะพาเข้าแบบนี้ก่อนนะครับเพื่อนนะเดี๋ยวไปดูแนวทางนะครับ นี่นะครับ จิ้มลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับเราจะไปอยู่ในห้อง V1 นะครับ ตอนนี้189คนห้องนี้เป็นห้องเก่า เก่านานแล้วครับทุกท่านนะอไม่ได้เอาคนเข้านะนี่นะครับเข้าไปได้เลยนะครับทุกท่านนะมีบอร์ดติดเรียบร้อยนะครับเข้าไปได้เลยนะครับ มีบอร์ดติดเรียบร้อยเข้าไปได้เลยนะครับทุกท่านนะ ห้อง FC แตกเซี่ยวๆอยู่ครับพี่น้องมาเริ่มผู้ใดจะเอา ลาวพัฒนา <laughs> ใครจะเอาลาวพัฒนา นะครับทุกท่านนะ ห้อง V1 นะครับ นี่นะ ของเราเม็ดเดียวนะครับทุกท่านนะ เม็ดเดียวนะครับ แตกนะครับเพื่อนนะเม็ดเดียวแตกพรุ่งนี้ตามต่อนะครับสูตรนี้นะครับเพื่อนนะสูตรนี้เน้นปกตินะครับเพื่อนนะใครที่จะเอาอย่าพลาดนะครับเพื่อนนะเดี๋ยวอจะมาบอกวันนี้ใครมาดูไลฟ์สดอนะครับเพื่อนนะเดี๋ยวอจะบอกสูตรเลยนะครับว่าจะมาหน่อยไหนนะครับเพื่อนนะ ดูนะครับเพื่อนนะ แต่รอบ V อไม่มั่นใจนะครับอมั่นใจรอบปกตินะครับเพื่อนนะ อมั่นใจรอบปกตินะ นี่นะครับ รอบปกตินะครับเพื่อนนะ รอบปกติของเรานะอวิ่ง7กับ0นะครับเพื่อนนะ รอบพิเศษอวิ่ง1กับ0กับ6นะครับ0กับ6นะครับมา0 1นะครับมาในโพยนะครับมาในโพยนะครับ นี่ก็คือรอบปกติ รอบปกติ0กับ7นะครับ0กับ7ถ้าเราเล่นเราก็รูดนะครับเพื่อนนะรูดในโพยเลยนะครับเพื่อนนะ รูดในโพยเลยนะครับมาจริงนะเพื่อนนะ มาจริงนะ อเล่น2ตัวนะครับ1770นะครับรอบปกตินะ ในโพยเรามาจริงนะครับนี่นะครับมา17เม็ดเดียวนะครับเพื่อนนะใครที่จะตามพรุ่งนี้ตามปกตินะ ตามปกติได้เลย VIP นะครับส่วนมากหลุดนะครับเพื่อนนะถ้าตัวฟันรูดวิ่ง นะรอบนี้อลองไป7กับ2นะครับรอบนี้นะ มาไม่มาก็วัดดวงกันไปเลยนะครับเพื่อนนะ ก็ขอให้มาเลขธูปปู่นะครับเพื่อนนะ ขอให้มาเลขธูปปู่ มาใครจะเอา นะครับ ใครจะเอา มาดูลาวพัฒนานะครับเพื่อนนะ ดูลาวพัฒนา นะครับเลขชุด นะเลขชุดชุดแรกนะครับชุดแรกนะครับใครที่เข้ามานะครับใครลองจะเอาไปวิน แต่อวินให้แล้วนะครับชุดแรกนะครับวินมาเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนนะ ชุดแรก นะชุดแรกอวินเฉพาะชุดเดียวชุดที่สอง นะครับไปเล่นเลขชุดเล่นตัด3ตัว เล่นบิน2ตัวใครที่ไม่ชอบเลขผู้ใดว่ามักเลขตามมึงสี่ก็ไปเบิ้ง ชุดวินนะครับ ใครเข้ามาแล้วมาดูนะครับเพื่อนนะใครที่จะตามนะครับเพื่อนนะใครที่จะตามนะ มาดูชุดนี้นี่ก็คือชุดวิน3ตัวนะครับ9 5 4 7นะครับ3ตัว2ตัวตัดเล่นนะครับใครจะวินนะเพื่อนนะ9กับ5นะครับใครจะวินหมดก็คือ6ตัวใครจะวิน ประหยัดงบก็คือ 9497 5457 นะครับเพื่อนนะใครจะวินแบบประหยัดงบครับพี่น้องผู้ใดสิวินเอาเมดกะ ลองดูนะครับขอให้มา4ตัวนะครับ ชุดที่1ที่วินไปเป็นเลขชุด1249นะครับเพื่อนนะ1249ใครจะไปเล่นเลขชุดนะครับ เหรียญ5 บาท10 บาทครับพี่น้องได้มาตรงๆกันได้หลาย นี่นะเล่นเลขชุดนะครับ แล้วก็จะเป็นชุดวิน1249ตัวนี้วินนะครับชุดที่2เล่นเลขชุด3ตัว4ตัวนะครับ9547ลองดูนะครับทุกท่านนะ ทำให้เป็นแค่แนวทางขอบพระคุณทุกท่านที่ก็มารับชมนะวันนี้นะ เข้าห้องวีกันได้เลยนะครับทุกท่านเข้าห้องวีกันได้เลยนะครับ ไปเลยไปเลยเข้าห้องวีเร็วๆพี่น้องเร็ว ห้อง V1 จิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับห้อง V1 จิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับ ใครจะเข้าห้อง V1 จิ้มลิงก์ด้านล่างใครจะเข้าห้อง FC ใครจะเข้าห้อง FC นะครับเพื่อนนะ ที่มีบอร์ด นะเดี๋ยวมี FC 3 FC 1 FC 2นะครับเพื่อนนะตัวนี้ห้องนี้มีบอร์ดนะครับป้องกันนะครับเพื่อนนะมีแอดมินต้อนรับ ทุกรอบนะครับมีแอดมินอัปเดตให้ทุกรอบเข้าไปได้เลย ใครจะเข้าพิมพ์ แอดไลน์มาหาอนะครับสมาชิกใหม่นะครับเพื่อนนะแอดไลน์มาหาอ P นะครับ P พอพานนะ PAI นะ PAI 99 VIP ให้แอดไลน์มาเดี๋ยวอดึงเข้าอย่าเชิญกันเองนะครับห้องนี้เดี๋ยวติดบัญชีดำนะครับเพื่อนนะห้องนี้อย่าเชิญกันเองเด้อ ให้แอดไลน์มา PAI 99 VIP นะครับเพื่อนนะได้กันหมดแล้วเนาะวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ห้องนี้มวนครับพี่น้อง ห้อง FC 1มวนเป็นห้องผู้เฒ่าเก่า แตกกันเซลเซลอยู่นี่แหละครับพี่น้อง <laughs> แตกเซลเซลอยู่นี่แหละ <laughs> มวนครับวันนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับทุกท่านนะที่เข้ามารับชมใครเข้ามารับชมวันนี้ก็ขอให้ปังๆขอให้แตก3ตัวขอบพระคุณมากครับ ไปดูกันได้เลยได้กันหมดแล้วเนาะลาวพัฒนานะครับเพื่อนนะเข้าห้องวีมีที่จะซื้อไปซื้อได้เลยนะครับออนรับประกันให้นะครับจ่ายบาทละ96นะครับ3ตัว750นะ3ตัว750ตัวโต๊ด125นะครับเข้าไปซื้อได้เลยนะครับนี่คือเลขธูปนะครับ เลขธูปรูดได้เลยยันดาวนะครับ ขอให้โชคดีนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะอให้ไปแล้วนะครับลาวพัฒนานะครับ อให้ไปแล้วลาวพัฒนานะครับใครที่มาทันก็เข้าไปเอาอยู่ในห้องวีแล้วกันนะครับวันนี้ก็ขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ